รอบนี้ก็จะอยู่ในรายการทั้งหมดเลยนะครับ
นี่ ครับผม
เพราะว่าเป็นการไลฟ์สไตล์
อ่ะขอต้อนรับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่แฟนเพจก็ได้ช่วงนี้นะครับ
เมื่อเยอะ อ๋อสวัสดีครับพี่น้องชาวแฟนเพจครับ
สวัสดีครับนะครับต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่รายการเสียงลำยามบ่ายพี่น้องทางแฟนเพจ
ครับ
ทุกๆท่านเลยนะครับ
โอ้โห
ถ้าไออยากเข้ารายการนะครับอีกสองนาทีไอเข้ารายการไอบอกเลยนะครับ
ครับตอนนี้คุยคุยกับแฟนเพจก่อน
อ่าพร้อมย้ำไหน คุยกับแฟนเพจซะก่อนนะครับ
แฟนเพจนี่เป็นแฟนที่เหนียวหนึบ
แมนครับผม
อ่าฮักกันอีหลีอีหลอ
หักกันที่หลีเหรอครับ
นี่
สวัสดีครับเดิมคนอีสานเจอกันเจอกันมืออื่นเด้อครับเก้าเก้าโมงเก้านาทีนะครับ
โอ้
เข้ามาอ่าช่องทางของจินตรา Channel Official นี่แหละครับ
ครับรายการของเฮาสิออนไลฟ์สดก่อนเนาะ
อ่าแปดโมงครึ่งมืออื่นนะครับทาง
ไป
YouTube นะครับ
ครับ
แล้วก็ทางเพจ
แปดโมงครึ่ง
ทางทุกเพจแล้วก็ทางทาง YouTube นะครับเขาสิไลฟ์สดก่อนนะครับหลังไลฟ์สดถึงเก้าโมง
ครับ
เรามีเวลาอีกเก้านาทีเพื่อที่จะให้บริษัทเพิ่นยิง เอ็ม วี ขึ้น
แล้วก็โยนเข้ารายการ
อ่าโยนเข้ารายการไปเลย
โยนเข้าไอ้ เอ็ม วี เลย
โยนเข้า เอ็ม วี เลยนะครับ
ป้า
สุดยอดเลยสวัสดีคุณรุ่งเด้อครับผมรุ่งบ้านนาแม่ว่าเป็นพี่น้องข่อยติ
อ้าว
มาซื้อข่อยแถรุ่งบ้านนานี่
โอ้ยบ่แม่นได้เป็นพี่เป็นน้องกันอีกแล้วบ่เนี่ย
เป็นพี่เป็นน้องกันแล้วนี่คุณรุ่งบ้านนานี่เป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่านะครับอืมอืมอืมสุดยอดเลยนะครับตอบคอมเมนต์ไป
ครับ รุ่งบ้านนา
ครับผมไอ้ได้เวลาเข้ารายการล่ะที่นี่เฮา
เอาต่อจากนี้ไป
ไอ้ ครับ
ทางทีมงาน N Music
เฮ้ย
N
มาเป็นตะเกียกตมแต่
จะ
เจ้าว่าตะเลียงงูว่าอาบน้ำไม่ค่อยฟังเนาะ
N Music จะได้นำท่านเข้าสู่
ครับผม
รายการเสียงลำยามบ่าย และพบกับคอนเสิร์ตของจินตราภูลาภไปในตัวด้วย
ครับผม
เมื่อยามรุ่งพุ่งเปรี้ยงดุจเสียงฟ้า แม้เทวายังสยบหลบทางให้ ถึงคราดังควรสร้างความดีไว้ไว้
น่าน
อาจร้องไห้วันหนึ่งแน่คราแพ้ดวงด้วย
ครับโอ้โหความดังไม่คงที่ครับแต่ความดีจะอยู่คงทนครับพี่น้องครับ
เย
ขอต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่รายการ
้ เสียงลำยามบ่าย
ครับผม
กันน้อยจังโกหนึ่งครับ
พร้อมด้วยเต๋าบานะสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณพระคุณเจ้าที่คุ้มครอง
บ ครับผม สวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านนะครับอ่าเข้าสู่เสียงลำยามบ่ายณกลางสวนมะนาวบ้านจานทุ่ง
อำเภอเกษตรวิสัย
จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
อ้าวมามวนมาซื้อน้ำกันพี่น้องครับช่วงฝนตกลิ้นแบบนี้นะครับไอ้อืม
ครับสวัสดีเอ่ยนางสวัสดีเอ่ยจุ่มสวัสดีไอ้กุย
อ่า สวัสดีไปยังพี่กุ้งไปยังเต่างอยนี่เขามาแล้วเพิ่นเขามานำนะครับ
สวัสดี อ่าพี่กุ้งเต้าห้อยก็มาแล้วเอ้ยเฮียนบ้านสว่างก็มาแล้ว
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมไอ้กุยไอ้เบิร์ดนี่เอฟ
ครับผม
ซี เหนียวแน่นของเฮา
อ่า
พร้อมกันนั่นเสียงเพลงที่จบลงไปคือ
ไม่รู้ไม่ผิดครับผม
เป็นผลงานมีความหมายฟังแล้วก็อุ้ยกินใจคักขนาด
บ่หูกับบ่ผิดเนาะไอ้แนวเขามีแฟนแล้วเนาะ
ครับ เอ อ พอเขามาเห็นแล้วก็ย่ำตีกันบ่านี่โอ้ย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 อีพออีแม่
ครับผม อ่า
ไม่รู้ไม่ผิดจบไปจากจินตราภูลาภ
ครับผม
บอกข่าวดีว่ามืออื่นมืออื่นมืออื่น
เก้านาฬิกาเก้านาที นะครับผม เอ็ม วี หลวงปู่ศิลา
ขับกระสิระเบิดขึ้นทั่วราชอาณาจักรทั่วโลกเลย
รับชมพร้อมกันทั่วโลกเลยผ่านทางช่องทาง YouTube จินตรา Channel Official หรือว่าช่องเสียงลำยามบ่ายเฮานี่แหละเด้อพี่น้องครับ
ส่งข่าวไปถึงพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ชาวเตาง่อยและอ่า
ทั่วประเทศเนาะ
พุทธศาสนิกชนเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ศิลา
ครับผม
ไปชมบารมีของหลวงปู่ได้
อ่าเข้ามาถล่มไลค์ถล่มแชร์นะครับผม
ข่าวว่ามีหลวงปู่อยู่ใน เอ็ม วี พร้อม
แมนครับเพราะว่าเรามี footage นะครับเพราะว่าเราไปเก็บภาพทีมงานนะครับทีมงานของน้ำเพชรสตูดิโอนะครับเพิ่น
โอ้ เพิ่นเคยถ่ายไว้แล้ว
เพิ่นไปล่อเป็นอาทิตย์ได้เพื่อที่จะไปเก็บภาพหลวงปู่มาฝากกับพี่กับน้องไง
ปา ด แล้วก็มีไอ้มีลูกศิษย์ลูกหามีภาพลูกศิษย์ลูกหานำ
มีทุกมีทุกอย่างครับมีทุกอย่าง
ครับเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะเป็น เอฟ ซี คนใดคนหนึ่งก็ได้
อบอุ่นมากๆเลย
อย่าลืมติดตามนะครับพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าเก้านาที
ครับผม อ่าก่อนจะไปฟังเพลงต่อไปพี่น้องครับฝากไปน้ำกันแล้วกันครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
นั่นคือชาวเต่างอยผู้มีน้ำใจ
เจ๊กุ้งเต่างอยนะค้รับกราบขอบพระคุณมากนะครับผมสำหรับเสื้อผ้าสวยๆนะครับให้กับทีมงานนะครับเพราะว่าสิเป็นนี่เลยผ้าพันคองามๆนะครับเสื้อเต่างอย
เย ปาด ครับ
นะครับประมาณนี้นะครับพี่น้องไปอุดหนุนได้เด้อครับณเต่างอย
ของที่ระลึกชาวเต่างอย
ครับผม
ไปกราบไหว้เต่างอยยั่งได้ของดีกับบ้านน้ำ
ผ่าพื้นเมืองพี่น้องครับผ่าพื้นเมืองนะครับ
ของดีมีคุณค่า
เพิ่นก็ยังบอกไปแล้วช่วงนี้โอ้ยการค้าขายจะเป็นดีครับตั้งแต่ได้
ขาขึ้นขาขึ้นเขาเจ๊กุ้ง
ขาขึ้นขาขึ้นของเจกุ้งนะครับผม
เห็นแล้วเห็นแล้วเจ๊กุ้งบอกว่าหลังจากขาขึ้นแล้วโอ้โหไปดูได้
ไปดูได้เลยครับผม
อืม
ตอนนี้นะครับไอ้ของครับผมเริ่มเริ่มไม่อยู่ในร้านแล้ว
ทุกสิ่ง ตะ
<laughs> มีแต่แฟนเพลงเป็นรักเอา
เจ๊กุ้งเจ๊กุ้งตอนนี้ต้องอยู่ร้านเด้อ
เออ
เออบ่แม่นว่าที่ไปเล่นร้านอื่น อ่าเพราะว่าไอ้ไอ้ เอฟ ซี นี่เวลากราบเตางอยแล้วถามหาแต่เจ๊กุ้ง
ระหว่างสิตั้งแต่ได้มาเป็นผู้สนับสนุนนั่นเสียงลำย่างบายแบบ
เออ ไปไสกับบ่ได้
นี้มีแต่คนไปซื้อเครื่องราคา ของมันก็เลยหน่อยลงครับผมบ่เป็นหยังเจกุ้งบอกว่าเติมเข้าไปเติมเข้าไปครับอัดเข้าไป
โอ้ย ครับ เราเราว่าไอ้ช่วงนี้เปลืองเปลืองแป้งเปลืองไอ้ลิปสติก
เออ คือบาสั่นครับ
ต้องแต่งหน้าแต่งตา เอฟ ซี ที่ขอไทยแต่ลูก
ขอท้ายทะลูกครับผมเจ้านี่บ่เป็นนั่น
เออ เจ๊กุ้ง
เจกุ้งว่าสั่นว่า
ที่เต๋าบรรณาประกาศนั่น
แมนครับผมแล้วก็โทรศัพท์ตอนนี้นี่เขาไปมือละสามพันสาย
และ ว้าย
นะครับ ว่าได้เข้าไปเฮ็ดอย่างนี้พี่น้องเขายืมเงิน
<laughs>
อากราบขอบพระคุณมากๆครับเจ๊กุ้งที่อำเภอเต่างอยผู้สนับสนุนหลักรายการเสียงลำยำบ่ายกราบขอบคุณคร
พอักันไม่ไม่ขอบพระคุณมากๆฟังเพลงมวนๆกันสักกันด้วยความเป็นห่วงเป็นใยคิดฮอด
บ ครับผมอ่ะ
เอฟ ซี ทั่วโลกเลยทีเดียว
ห่วงใยตามสายลมในช่วงนี้มวลๆครับพี่น้องครับ
สวดส
ไอ้ไอ้เขาพักเบรกฟังอันเขาคุยกับพี่น้องแฟนเพจนะ
วด ดีมากครับ
อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวอันให้เพื่อนฟังเพลงนิดหน่อย
เอฟซีเอฟซี ครับ
นะครับ สวัสดีครับดีเจเต๋าสุดหล่อสวัสดีครับผม <laughs> นี่ล่ะมักตะคำนี่ล่ะไอ้ายคอยก็ได้
อืมคำ
เข้ามาแล้วดีเจเต๋าสุดหล่อนี่แหม
คำ คำชมนี้มันมันมันรู้สึกว่าหล้นเหลือเนาะ
มันเป็นอะไรที่เราอยากทำงานต่อจริงๆเนาะพี่เนาะ
มันมันปลื้มมันปลื้ม อ่าบาง
อันคันเข้ามาหรอว่าแบบผู้บักผู้ให้ใหญ่หรอไม่เป็น <laughs>
<laughs> โอ้ยกินข้าวกับบ่แซ่บเบิดมือ
ครับผมนะครับอืมเวลาเขาถ่ายทอดให้พี่น้องฟังนี่อย่างเพิ่นก็ได้รับความสุขแม่นว่าอ้ายเพิ่นก็ย่องเข้ามาแบบนี้ล่ะ
ครับ อย่างดีใจเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณบางออนด้วยเด้
คุณบังออนสบายดีบ่ครับร่ำรวยพัวเหยียบไปตามๆกันบ่
อ ครับ ครับผม คุณกัญจนพรด้วยครับผม
คุณกัญจนพรเป็นอย่างไรบ้างคลิปเรียวตอนนี้รู้สึกว่ารุดหน้าไหมครับ
อารุณหน้านะครับตอนนี้กำลังทำคลิปเดียวอยู่เหมือนกันวัสันมานะครับ
ครับ อืม
อ่าพรุ่งนี้รอติดตามครับเก้าโมงครับผมขอบคุณครับ
เอ็ม ครับขอบคุณขอบคุณแล้วก็ เอฟ ซี ที่ไปชมกันถ่ายทำ เอ็มวี
ครับ
อย่าลืมชมตัวเองด้วยนะมีตัวเองด้วยนะครับ
ครับครับ ครับ
นี่
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอสวัสดีไอ้คุณอภิสิทธิ์พิกุลก่อนเพราะว่าเป็น เอฟ ซี เหนียวแน่นมากของของสาวเสียงพินนะครับสวัสดีคุณอภิสิทธิ์พิกุลครับผมครับขอบคุณหลายๆครับผมเนาะ
ดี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 
อ่าทุกคลิปทุกทุกคือตั้งแต่สาวเสียงพินยิ่งคลิปลงไปนะครับคุณอภิสิทธิ์นะครับจะคอมเมนต์จะกดไลค์กดแชร์ให้ตลอดเลย
บาท
ขอบคุณมากๆนะครับผมนะ
อ่าจินตราพามวลอย่าลืมกลับไปกดให้เพื่อนเด้อ
ครับผมโอ้อันนั้นคือไม่พลาดครับผมคือแอดมินเราทำงานอย่างเต็มที่
ไม่พลาดไม่พลาดเนาะ โอ้โห
อ่ะไอ้ไม่จบเฮ้าลุยต่อ
เข้าสู่รายการเนาะ
เข้าสู่รายการอีกช่วงหนึ่งครับผม
เข้าสู่รายการท่องรายการใหญ่บัดนี้ น้ำตาล้นเสร็จแล้วละคน อีสานเมื่อสมบัติ คู่บ้าน
แน่
ของชาวอีสานมา ถล่ม
อืมตา
ตาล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 า
ดาดาดา
สุดแสนเสียดายองค์พระธา
อืม ดา
ตุพนม
ดาดา
ก่อนนี้เคยกราบก้ม กราบมาถล่มจมพาสุธา
สวดสวดพี่น้องครับอืมขอต้อนรับพี่น้องเขาอีกหนึ่งช่วงของรายการกันแล้วกันครับผม
นี่คือรายการเสียงลำยามบ่ายข้าน้อยจังโกหนึ่ง
พร้อมด้วยเต๋าบ้านนา
ครับได้เวลาป๊าบขี่มาบักจอนหัวลานมือขึกมาหอดธงกุล่าห้องไห้
ครับ ณสวนมะนาวบ้านจานทุ่ง
อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดสังเกตง่ายๆผู้ใดมาบ้านจานล่ะบ่เห็นในรายการเฮา
ครับผม ครับ
ต้นบักป้าต้นบักตาล
โอ้เรียงกันสายไล่เลยยุนาอ่ายุนาสถานีนะครับแล้วก็มีหนองอย่างไอ้
<laughs> โอ้ย มีหนองหนองสะพัง
อ่าบ่แมนเออหนองสะพังมันอยู่ทั้งหลัง
หนองยังก่อน
เจ้าก็เว้าไปเนาะ
หนองตั้งหนองตั้ง
น้องหินตั้งน้องหินตั้ง
หนองหินตั้งพี่น้องครับหลายๆคนถามมาว่าต้นตาลในหมู่กกต้นตาลทั้งหมู่
อืม
เป็นฝูงนี่เนาะ
อ่าอ่า
ปลูกตอนไหน
ออฟ
ตั้งแต่เพิ่นมาเลย
สมัย
สมัยปู่และ
โอโลโลอะคือว่าเต๋าบ้านนาบ่ทันได้เกิด
สมัยตั้งแต่ปู่สังกษายาสังกสีเพิ่นมาตั้งหมู่บ้านอยู่นี่
ครับผมก็บ่รู้มันเป็นร้อยๆพันๆปีแล้วเนาะอ้ายเนาะอื้ม
ครับผมโอ ยแล้วก็พี่น้องครับมีหลายๆคนถามมาว่าบ้านจันทงนี่อาชีพหลักสมัยดึกดำบรรพ์
ครับผม
สมัยโบราณเฮ็ดหยัง
ปั้นหม้อครับผม
ปั้นหม้อกับไอ้เฮ็ดหน้าเกลือ
ปั้นหม้อขายอ่าเฮ็ดบ่อเกลือครับ
โอ้เฮ็ดบ่อเกลือ
เฮ็ดบ่อเกลืออยู่บ้านไผบ้านมัน
พอเพิ่นได้เกลือได้หม้อแล้วใส่เกียนได้บัดนี้
ครับใส่เกียนครับ
ไปค้าขายประมาณสามเดือนจะกลับบ้าน
ก็ประมาณนั้นครับผม
โอ้โห เนาะสุดยอดจริงๆ
สุดยอดมากเลย
เป็นหมู่บ้านเก่าแก่
ครับผม
ขอบพระคุณหลายๆครับจบลงไปคือ
ครับผม ห่วงใยตามสายลม
เป็นผลงานที่มีความหมาย
ครับ
ย้ำคักขนาดมืออื่นเป็นมือสันวันดี
เมื่อสันวันดี
เป็นมือ on air ผลงานเพลง
หลวงปู่ศิลา
พี่น้องเขามาชมบารมีหลวงปู่ได้กับ เก้าโมงเก้านาทีมืออื่นนะ
ครับผม
ผลงานเพลงนี้ประพันธ์โดยอาจารย์
อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ครับ
นี่กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ
ครับผม
เอาละบัดนี้ให้ฟังผลงานเพลงที่พี่น้องถามมาอยากฟังหลายๆที่ว่าผลงานเพลงนี้ เอ็ม วี ไปไทยอยู่ไสวะสัน
อยู่วัดสว่างอารมณ์บ้านจานทุ่งนั่นก็คือยาคุเจน
อุ้ย
อ่ายาคุเจนท่านเจ้าอาวาสบ้านจันทงนะครับเพื่อนอนุเคราะห์สถานที่ให้สาวเสียงพินทีมงานสาวเสียงพินได้ถ่ายทำนะครับอืม
โอ้ ครับผมมีมีมีหลวงครูเจนนำบ่
มียาคุเจนน้ำหลักขอบคุณไปยังพี่น้องชาวบ้านจานทงทุกคนนะครับที่เขามาร่วม เอ็ม วี นะครับยี่สิบสามสิบท่านเลยนะ
ร่วมมา ปาด
ร่วมสามสิบท่านเลย
อ่ะช่วงนี้พบกับพักกระแยงแทงใจ
พักกันแย่งแทงใจ สุดยอดเลยนะครับนี่นะไอ้มันได้อรรถรสในการ
เนาะ
คุยนะครับเราเราเราไม่ต้องไปตัดรายการอะไรออกเนาะดีดี
เวลาคุย ครับ ให้เราได้เห็นทางบ้านด้วย
เรียวๆไปเลยพี่น้องครับเรียวๆก็คือว่าทาง YouTube เขาก็ออนทาง YouTube ไปทางเพจเราก็คุยกันสนุกสนาน
ปาน
มันก็เลยมีความสุขในการทำงานนะครับเพราะแอดมินเรามันอยู่หลายฝ่ายอยู่แล้วนะ
นี่ ไม่มีการฟิก
ไม่ไม่ไม่ต้องเราทำเรียวไปเลยต่อไป
ครับวันก่อนนี้มีการประชุมของบริษัทเพิ่นประชุมเนาะ
ครับผม
เพิ่นบอกว่าประทับใจจังโก้หนึ่งกับเต๋าบ้านนาในการทำรายการนี้นะครับทีแรกนี่ไม่ได้คาดการว่าจะได้ประสบผลสำเร็จถึงขนาดนี้
โอ้ขอบคุณมากๆนะครับ เพื่อนเพื่อนสิจ้างเขาต่อป่ะไอ้
จ้างต่อ
เออคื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 อปล่อยว่าตกงานแล้วบัดนี้
ผลสิเส้น ผลสิเส้นสัญญาต่อ
เย้ พี่น้องครับนี่แหละการทำงานนะครับ
อ่าเพราะว่า
สิ่งที่ได้รับผลตอบแทนคือคือสัญญานี่แหละพี่น้อง
มันภูมิใจเนาะ
มันภูมิใจที่ว่าได้รับสัญญาในการทำงานต่อนะครับถ้าเพิ่นมาบอกว่าพวกเจ้าเศร้าจัดเด้อเห็นได้ไหนครับผมบ้า
ครับแล้วก็ ว้า
ตกงานไปตั้งแต่พี่ได้ข่อย้
โอ ย
สุดยอดสุดยอด
แต่ว่ามืออื่นนี่พี่น้องอย่าลืมเตรียมตัวนะครับเด้อ
ครับ
หลวงปู่ศิลา
แม่นแล้ว
หลวงปู่ศิลานี่คลิป ที่ไอ้รายการไอ้ที่ไอ้เพจจินตราภามวลเอาไปลงเนาะแต่ละคลิปนี่พา
ครับ
ด
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเรียว
เรียวสุดๆ
คือจินตลาภาม่วนในแอดมินเขาจะไม่ได้ปรุงแต่ง
ครับ
เขาจะเอาจากโทรศัพท์คือเขาไปสถานที่จริงถ่ายมาให้พี่น้องดูว่าเออเห็นคนนั้นคนนี้เลย
ครับ
อ่าถึงระยะเวลามันจะไม่ยาวพี่แต่ว่ามันได้อรรถรสในการดู
เบิ่งล่ะบ่ได้ปรุงแต่งหยัง
บ่ได้ปรุงแต่งครับบ่ได้เฮ็ดหยังครับเสียงสดสดเสียงอ่านี่เลยนะครับนะฮะ
บ่ต้องพิตี
แมนครับผม
นี่เขาเรียกว่าเรียว
ครับผมขอบคุณในบ้าต้นครับดาวมาอีกแล้วนะครับยี่สิบดวงขอบคุณครับ
โอ้มันสิเบิดเลยมันสิเบิดเลยเจ้าแจกหลายเลยดาวนี่
เราบ่ยากของเพราะว่าเราก็ได้รับดวงจากผู้นำผู้นี้มาเราก็มา
แช่คืน
มาแช่คืนนะครับโอเคพี่น้องครับเดี๋ยวเขาได้การอีกช่วงหนึ่ง
ครับผม
ไอ้
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงทำลงมา แอบแอบเปียกจะนา
ห้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมูยาตีนกับแก่คือฝนแลเที่ยวตระการควายทุยเสร็จจากงานเลี้ยงยาอ่อนตามคณา รุ่งแจ้งพ่อผู้ตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรุดไทยหุนา รีบน้ำฟ้าฟ้าน้ำฝน
ตัดตาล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 าตาดีดาดีตังตัง ตาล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 า
ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับด้วยการสิงห์ยารำยามบายนะสวนมะนาวบ้านจันทุ่งนะครับ
อำเภอเกษตรวิสัย
จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับเนาะอ่าเขามาบอกกันอีกช่วงหนึงไง
พี่น้องมักกันหลายหลายเนาะ
แม่ครับผมอ่ะจบลงไปว่างหันเจ้าลองเพลงยังไงว่างหันนี่
โอ้หอมดอกผักกะแยง
อ่าอีสานบ้านของเฮาเนาะ
อีสานบ้านของเฮา
เพราะอีสานบ้านของเฮาพี่น้องครับช่วงนี้เนาะเอาส่งกำลังใจให้พี่น้องทุกๆพื้นที่หลายๆพื้นที่เนาะช่วงนี้กำลังประสบปัญหาหนักก็คือว่าช่วงพายุมันเข่าอ้ายครับผม
ฝนมา
ฝนมาฝนมาไอ้ฝนมา
ฝนมาน้ำตาไหล
เออบ่แมน
อีหยังซะ
ฝนมากับน้ำน้ำท่วมทง
น้ำท่วม
น้ำมันท่วมทงครับ
ผู้ผู้ใดอยู่หน้าลุ่มหน้าลุ่มในการตราย
ครับผม
หน้าดอนเนี่ยพ่อยิ้มเปื่อยๆอยู่
กะกะกะแต่ว่ากะสิเป็นผลดีก็คือว่าถ้าน้ำลดเร็ว
ครับ
หน้าลุ่มจะได้เปรียบเลยเพราะว่าเขาจะงาม
ถ้าบ่ลดเร็วบาดเนี่ยเขาตายได้บาด
เขามันจะเน่า
เขาเน่าก็ต้องไถไหม
เขาก็ต้องอ่าเป็นแห้งอกแห้งใจให้กัน
ครับส่งกำลังใจให้กันนะครับเนาะ
โดยเฉพาะมืออื่นอ่าส่งกำลังแรงใจมาหลายๆ
ครับขอแรงใจจาก เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะครับ
แม่นแล้วครับผม
ให้กำลังใจกับผลงานเพลงหลวงปู่ศิลา
เก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับผ่านทางช่องทางเสียงลำยำบายนี่แหละพี่น้องครับ
ครับโดยจินตราภูลาภอย่าเริ่มให้กำลังใจกันนะครับเด้อบุญบารมีหลวงปู่จะแผ่กระจายไปทั่วทุกสารทิศ
อ่า
นั่นคือหลวงปู่ศิลา
ครับผมแล้วก็ฝากผลงานเพลงใหม่ของสาวเสียงพินทุกทุกซิงเกิลเลยก็แล้วกันเมื่อว่าสิเป็นสร้างผสมน้องฮัก
นี่กับน้องอุ๋งอิง
วัดนะน้ององอิงอวาสนากาดำ
อ่าเดียวและก็กับน้องเชอรี่
ครับผมแล้วก็รอพี่ที่ภูเรือ
ปิยพร กับน้องซีแกลม
และก็ล่าสุดนะครับตอนนี้กำลัง on air นะครับลืมน้องที่หนองหานครับ
โอ้ลูกทุ่งกลิ่นไอดินกลิ่นทุ่ง
และก็ฝากไว้ด้วยพรุ่งนี้ครับผมมีนัดกัน เก้านาฬิกาเก้านาทีผ่านทางช่องทาง YouTube จินตราชาแนล
นี่
ไอ้
นั่นคือ
หลวงปู่ศิลานี่เลยนะครับพี่น้องนะครับมาเอาบุญเอาคุณน้ำกันอืม
ศิลา ครับขอบพระคุณหลายๆที เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์
อ่า
พรุ่งนี้พลาดไม่ได้ทุกคนมีนัดกันเนาะ
ครับผม
เอาละมาฟังผลงานเพลง
ลำเต้ยซิ่งเต่างอย
สวดสวด
สวดสวดครับ
ตาเล่เล่เล่
เฮ้ย
เล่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 ตีเล่ตีเล่เล่เล่ตาเด่นเด่นเล่เล่เล่เต็ง
เจ้าของบริษัทขึ้นนางเป็นตะเมียเถอะ
เจ้าของบริษัทไข่ว่าไหนเนาะ
ซ้ายซ้าย
อะ
มาถักทายพี่น้องกันนะซ้าย
นีโม่
เร็วๆนี่มือนี่เลขออกอีกแล้วนี่
ไข่แล้ว
ไข่อีกแล้ว
เพราะว่านีโม่เดินทางไกลหลายกิโลหลายร้อยกิโล
เขาเขามีความอดทนเนาะ
ครับไปไทยไปไทยทำ
ครับ
เอ็มวี
ครับ อืมพี่วันนี้เอ่อพี่น้องเขามาหลายหลายครับผมเพราะว่าเพื่อนในความสนใจครับอัน เอ็ม วี มืออื่น
ครับ
เขามาหลายขนาดเลย
ถามข่าวในว่าเมื่อวานนี้พากันไปทำบุญสุนท่าน
ครับผม
เวียนเทียน
อืม
ไปไปแห่เทียนเขาพรรษา
แห่เทียนพรรษา
และก็ไป ทำบุญอยู่ในวัดในว่า ทุกคนเนี่ยบ่ค่อยได้อยู่บ้านในเมื่อวานนี่
พอเห็นแต่แอดมินนั่นเฮาแล้วตกอุบลบุญ
ห่วยปาด
แอดแอดมินหน่อยเฮาอ่ะ
เราหมักเราหมักไอ้
เราไปเก็บภาพงามๆมาสั่นว่า
โอ้ย
เราไปเก็บภาพงามๆเราแนวเราเป็นคนท่องเที่ยวเนาะครับผม
คนท่องเที่ยวยังบ่พอเราไปหา Data เพื่อมาบวกผสมกับ เอ็มวี
เอ็มวี นะครับในการทำงานของเราเราบ่อยู่ซื้อดอก
แห่ แห่เทียนครั้งนี้ยิ่งใหญ่คักเนาะ
แมนครับ
โอ้โหครับ
แล้วก็เต๋าเห็นน่ะอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนาะแนวบ้านเกิดเล่าละวานนะครับเพิ่นไปซอยแห่เทียนโอ้ยยิ่งใหญ่ขนาดเลยเพิ่นขี้เกี่ยวยุ่งเทิงผู้ได้
บ่โถ
อาจารย์บิ๊กกับน้องบิวจิตอ่ะผมเห็น
ปาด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 
ยังว่าแต่งตัวงามงามกันยังว่า
สองคนนี่ทำให้ในแสดงหนังกับเป็นพระเอกกับนางเอกเนาะ
กันยังว่าคักอีหลี
ง่วงง่วงงามครู
คอยฮู้แล้วบัดนี้ เอ็ม วี ต่อไป เอาน้องบิวกับอาจารย์บิ๊กนี่มาเล่นบัดนี้
เอาเอา อ๋อเป็นพระเอกกับนางเอก
เป็นพระเอกกับนางเอก
ปาด
ให้เพิ่นแต่งเพลงให้น้ำแล้วก็ให้เพิ่นเล่น เอ็ม วี ให้พร้อม
ปาดคือคือคือไอเดีย อ่ะ good idea good idea
ดีว่าจะว่า
ดีดีดี
ให้น้องบิวเป็นนางเอกให้นะครับแล้วก็ครับ
อ่ะเอาบอว่าเอาจังสิให้น้องบิวเป็นพระเอก
ว้าวว้าวว้าว
ให้อาจารย์บิ๊กเป็นนางเอก
เอออันนี้เข้ากัน
เขาต้องเฮ็ดกลับกันอีก <laughs>
หมายถึงว่าเพลงต่อไป
เออ
มาที่นี่ให้จินตลานี่ featuring กับน้องบิว
โอ้
ทันตัวได้บ่บริษัทเพิ่นสิยอมบ่
โอ้ โอ้เสนอไอเดียไปบางที่ผ่านนี่ก็บ่แน่บ่แน่เด้
เอ้า ผมว่ามันจะได้อยู่เด้เออ
ครับ สุดยอดสุดยอด
นะครับสวัสดีครับคุณกายสวัสดีครับผมช่วงนี้พักเบรกกันเข้ารายการแป๊บนึงคุยกันกับพี่น้องแฟนเพจ
อืม ครับ
นะครับผู้ใดไปอันมึกอันผู้ใดไปแห่เทียนแน่ก่อน
ไปหลายตัว
อืมพี่น้องไปหลาย
ไปหลายไปหลายถ้าถ้าถ้าอุบลนี่
อืม
อ่า วัดไหนชนะ วัดไหนชนะ มีข่าวมาหรือยัง
อันนี้ก่อนครับ
เอฟ เอฟ ซี ส่งข่าวได้ว่าวัดวัดไหนชนะ
อ่ะมันมันต้องให้แอดมินครับผมส่งข่าว
แอดมินแอดมินผู้ผู้อยู่จังหวัดอุบลนะครับ อ่าแอดมินเฮานี่
อ๋อเพิ่นว่าด้านหลังอ่าเป็นรูปนักร้องสาวเสียงพิณตัวนั้นป๊าดหัวตะเข่ามามักขนาดเลยต่อไปสิติดตามตลอดว่าซั่น
มาสร้างว่าแท้
เออขอบคุณหลายๆนะครับคุณแม่คำวงคำวังนะครับโอ้
คุณแม่คำว่างเคยเคยเบิงเพลงไอ้น้ำตาหล่นบนเถียงนาบ่โชว์โชว์ไปแน่นี่นี่ปกน้ำตาหล่นบนเถียงนา ป่า
น้ำตาหล่นบนทีนา
โอ้
พี่น้องครับวันนี้พี่น้องก็ต้องตกใจเพราะรุ่นใหม่อาจสิบ่ฮู้จักมันคือหยัง
ครับครับ
มันเป็นซีดีนะครับสมัยตะกี้ก็คือมันสิเป็นแผ่นแบบนี้นะพี่น้อง <laughs> ซีดีนะครับผมอ่ามันบ่มีระบบบลูทูธเด้ตะกี้นะครับมั้นใช้เครื่อง
<laughs> โอ ครับ
อ่าใช้เครื่องเปิดใส่เครื่องเปิด
โอ
นะครับผม
้ เนี่ยเรายังเก็บไว้เป็นที่ระลึกอยู่เนาะ
ยังเก็บไว้เป็นที่ระทึกอยู่ครับผม
ระลึกระลึกมืออื่นมืออื่นคุณแม่ยังก็ส่งข่าวไปเนี่ย
<laughs> คุณแม่ครับคุณแม่ครับฟัง
มืออื่นเด้อคุณแม่นะ
เก้าโมงเก้านาที
เก้าโมงกับเพลงจินตราพุลาบหลวงปู่ศิลา
เออ สุดยอดเลย
อ่าเป็นการเผยแพร่บุญบารมีหลวงปู่ศิลาด้วยครับเด้อคุณแม่
โอเค
อย่าลืมเขาชม
อ่ะเพลงจบไปเป็นที่เรียบร้อยไอ้วังวังวังหันนี่เฮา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 เปิดเพลงยังเจ้าจำได้ปะ
บัดนี้ ลำเต้ยซิ่งเต่างอย
มันช่วงสุดท้ายเด้นี่สิเข้าไปนี่บัดที่นี่มันจะเป็นช่วงสุดท้ายเด้แม่นบ่เพลงจบไปนี่
เออ นี่เขามาแล้วนี่เขามาแล้ว จบแล้ว
เพลงจบแล้วบ่
ครับผม
เอาบัดที่นี่เฮาสิได้เข้ารายการอีกช่วงหนึ่งตัวนี่
คุณกำลังฟังกำลังฟังรายการเสียงลำยามบ่ายโดยจังก็หนึ่งและเต่าบ้านนา
ฟัง นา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 ขอต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่รายการอีกช่วงหนึ่งที่
ที่ สถานีวิทยุบ้านจานทุ่งป่าต้นตาล
ครับ อ่า
สวนมะนาว
อ่า
หนองหินตั้ง
นั่น
นี่จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อ
ครับผม
ข้าน้อยจังโกหนึ่ง
เต๋าบ้านนาครับ
แล้วก็ไม่เงี้ยตูๆก็มาจัดน้ำเพลินบ่ค่อยได้เว้าแต่ว่าก็เบิ่งเพิ่นจัดรายการไปนำแล้วก็เคี่ยวหมากไปพร้อม <laughs>
เมเมตุได้ยินข่าวถ้าเมตุตูน้ำมันเบิดเราค่อย
น้ำมันมันเบิดได้ตอนนี้
น้ำมันเบิด
<laughs>
พี่น้องไปไปมาบ่ถือนะครับอ่าถ้าเกิดว่ามาหอดน้องนะครับให้ถามหาเติ้ลบ้านสวนผู้ดูแลสถานีดู
ครับ เพิ่นจะออกไปรับเนาะครับเนาะ
เพื่อสิออกไปรับเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นสิเอาสกายแล็บไปรับ
ครับผม
แล้วก็พี่น้องก็สิได้มา
อ่า
เข้าห้องส่งแล้วก็มาออดิชั่นกัน การออดิชั่นนี่มาเรื่อยๆจะต่อไปนี้จะไม่ไม่ออดิชั่นแบบล็อตใหญ่
ครับผม ครับ ครับผม
ผู้ใดมาหากะออดิชั่นไปเลย
อ่ามือละสองสามคน
ครับเพราะว่า
นะครับได้เบิร์ดนะครับอืม
ครับเพราะฉะนั้นผู้ใดอยากเป็นนักร้องนักหยังกับมามาพอกันอยู่หม่องนี้เนาะ
ตอนแรกนะเขาผิดพลาดเพราะว่าเขาไปตั้งเครื่องเสียงเวทีใหญ่โพดแล้วบัดที่นี่นี่ฝนว่าอยู่ฝ่ามันมาบัดที่นี่พี่น้องครับก็คือว่าทางสถานีนะครับทางบริษัทเพิ่นมาเฮ็ดห้องส่งให้แล้ว
ครับผม อืม
นะครับที่นี่พี่น้องอยากมาออดิชั่นพี่น้องมาเลยนะบ้านสวนมะนาวบ้านจันทุ่ง
อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดยินดีต้อนรับนะครับเด้อ
ครับผม มาหาเต๋าบ้านนากับดีเจจังโก้เด้อครับอืม
และก็ฝากด้วยครับเด้อฝากมืออื่นมืออื่นพลาดบ่ได้แน่นอน
แม่นแล้วนะครับ
อ่านั่นคือเป็นการ on air ผลงานเพลง
หลวงปู่ศิลาครับ
หลวงปู่ศิลาเผยแพร่บุญบารมีหลวงปู่แน่นอนพรุ่งนี้เก้าโมงเก้านาที
ครับ ครับผมผ่านทางช่องทาง YouTube จินตรา Channel Official หรือว่าช่องเสียงลำยำบายเขานี่แหละครับ
ครับจินตราภูลาภเป็นผู้ขับห้องนะครับเด้อเพราะฉะนั้นพี่น้องเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่
อ่า นะครับผม
โดยเฉพาะพี่น้องชาวกาฬสินธุ์พี่น้องชาวเตางอยหรือใกล้เคียงหรือว่าทั่วโลก
ครับผม
ไปกดไลค์กดแชร์ถล่มไลค์ถล่มแชร์กันเด้อครับเด้อ
แล้วก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพบไลฟ์สดนะครับผ่านทางช่องทาง YouTube หรือว่าจะเป็นแฟนเพจของจินตลาพาม่วนจินตลาภูลาภทุกช่องทาง
ครับ
พ้อกันกับดีเจจังโก้พร้อมด้วยดีเจเต๋านะครับก่อนเข้ารายการ
เข้า เพื่อมาเตือน
ครับผม
ว่าใกล้เวลาจะ on air แล้วนะ
ถูกต้องครับอืม
เป็นการปลุก เอฟ ซี บางคนกะนอนอยู่กับมี
ครับผม
บางคนกะอ่าอาจจะลืมเพราะฉะนั้นเข้ามาเตือนกัน
ครับ เวลาสามสิบนาทีเต็มๆนะครับก่อนเข้ารายการนะครับพูดคุยกันก่อนเข้ารายการพี่น้องครับนะครับอ้าวเรียกน้ำย่อยสักก้อนก้อนเขาสิยิ่งประตู
บู๊ย ปาด
แม่นไหมอ่า
แต่ว่าอย่าลืมกันละกันถ้าผู้ใดได้ไปทั้งเตาง่อยอย่าลืมเสื้อผ้าหน้าแพรของฝากของตอนของเจกุ้ง
นะครับ ครับผม ครับ
งามงาม
อ่า
อ่าพี่น้องได้แล้วก็อ่า บอกว่า ไปบอกเจกุ้งว่าฟังรายการจังโก้กับเต๋าวันหน้า
ครับผม
เพิ่นสิลดพิเศษให้เนาะ
เพิ่นสิลดพิเศษให้ทันทีเลยนะครับอ้าประกาศให้เพิ่นอีกรอบนึงก่อนที่ไปเนาะอายเฮาอ่ะเสื้อผ้างามๆแบบนี้แหละครับของเจกุ้งครับพี่น้องครับนะสวยจริงๆนะครับผมนะครับผู้สนับสนุนหลักเขาเลยนะครับผมเพราะว่าสิเป็นผ้าแบบนี้ครับงามอีดีพี่น้องครับผ้าของคอ
ครับ นี่ คล้องข้อกะงาม
อ่าเข้ากันกับหนาหนาวหนาหนาวพี่น้องหนาวสิมาแล้วเด้อนะครับพี่น้องเอ้
ปื ย
อเอาไว้นะครับผมอ่านะครับ
สุดยอด เอาละบรรยากาศรายการเสียงลำยำบายเดินมาช่วงสุดท้าย
ครับ
อาบลาพาจากคิดหน่อยคิดถึงกันมีนัดกันอย่าลืมก็แล้วกันพรุ่งนี้
ครับ
เก้าโมงเก้านาที เอ็ม วี หลวงปู่ศิลาอ่อนแน่นอน
ครับผม
คืนนี้พี่นอนกับใคร
สุดท้ายเนาะไอ้เนาะ
ครับขน้อยจังโกหนึ่งครับ
เต๋าบ้านนาครับ
อำลาพาจากสวัสดีครับตาแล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 เล่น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 เต้นเต้นเล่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 นตาเล่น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 ตาตาตาเด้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 ตังตังตาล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 า
สวัสดีครับสวัสดีครับผม โอเคไอ้เดี๋ยวค่อยอ่าปิดรายการให้เพิ่นก่อนเจ้าอย่าเพิ่งไปใส่เด้อพี่น้องแฟนเพจยังหลายอยู่
ได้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 
อ่าเดี๋ยวโอเคแอดมินเดี๋ยวค่อยปิดรายการให้เจ้าก่อนเด้อ
เอฟ ซี เอฟ ซี ต้องฟังเสียงแคนกับเวลาเหตุเวียกเหตุการณ์ในงาน